ครับผม ต่อจาก EP 1นะครับเฮาชมคอกแล้วบัดนี้เฮามาชมแปลงปล่อยของ เซียนนิดเมืองอุบลนะครับปาดควายงามเมืองอุบลนี่ครับแปลงปล่อยจักไรพ่อ
20ไรครับ
20 ไร่เบิ่งที่เลยครับบ่เฮ็ดเขาเด้อครับพอเพิ่น ไว้เลี้ยงควายอย่างเดียว
ปล่อย
นี่ครับเบิ่งสาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งคลองน้ำครับเบิ่งที่ละครับโอ้ยบรรยากาศสุดยอด สวรรค์ของควายเนาะพ่อเนาะไปพ่อย่างไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งควายเด้อครับผมนี่ก็คือบรรยากาศเบิ่งเด้อครับคลองนี่คลองเด้อครับของคนนี้เท่าเสี้ยนนิดเท่านี่ครับเบิ่งเด้อครับควาย
เนี่ย
บรรยากาศครับที่20 ไร่นี่ปล่อยเบิดเลยบ่พ่อ
ปล่อยเบิดเลย
ปล่อยเบิดเลี้ยงธรรมศาสตร์เด้อครับเด้อควายพอเพิ่นบ่มีเสือกเด้อครับเด้อควายเพิ่นพอเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมศาสตร์ปล่อยมาฮอดไปย่างน้ำทางเลยครับมามองแปลงปล่อยเพิ่นเลยย่างเมื่อก็เปิดคอกย่างเมื่อเลยครับเบิ่งบรรยากาศทิวทัศน์ครับโอ้ยลมลื่นดี นี่แหละครับสุดยอดครับบรรยากาศของปอเฮา
ของมังกร ของมังกรยกเบิด
ผู้นี้ก็เพิ่นจะใส่มังกรยกไปเบิดทุแม่เด้อครับเด้ออันคนนี้ครับอัน
ครับ
พวกนี้เขาได้เปิดแปลงบ่ครับคนนี้ครับเปิดแปลงลูกบ่
เปิ ดแรงเพื่อนครับ
เปิดแปลงเนาะพอเนาะมักสนใจตัวไหนจังมาเลือกเบิ่งได้เนาะพอเนาะ
แม่น มาคุยกันได้
มาคุยกันได้เนาะครับเนาะ
ฮักแพงแบ่งปันพี่น้องครับผม
ขอเบอร์โทรพออีกนะครับเทื่อนึง
0945366674โชคนันฟาร์ม
โชคสุนันท์ฟาร์มครับอยู่บ้านไหนก็พอ
แม่น บ้านนาประชุมอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลนี่แหละ
ครับผมนี่นะครับเบอร์โทรเด้อครับเด้อที่อยู่มีหยังกะโทรหาพอมาได้เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง นี่ครับย่างน้ำขามคลองเย็นๆครับน้ำไหลผ่านเด้อครับหน้าดินทราย นี่ครับบรรยากาศคอกปอคนปล่อยคนเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ครับผมเป็นป่ากล้วยนี่ครับเลี้ยงกล้วยจะ หูกล้วยอยู่แบบธรรมชาติเลย เลี้ยงกล้วยแบบโบราณ
เอามาปล่อยอยู่เครื่องนึงมาปล่อยถึงเครื่องนึง
ปล่อยอยู่นี่ก็เครื่องนึงพอแล้วอ่ะลูกบ้านก็เครื่องนึงกล้วย30 กว่าโตครับแต่ว่าจำหน่ายลูกอยู่นะพ่อเนาะ
แม่นพัฒนาขายมาให้แรงพี่น้องพัฒนานะ
ขายแบ่งพี่น้องเข้าเป็นการพัฒนาเลยครับเป็นสายเลือดพัฒนาเลยครับผมควายอยู่นี่จะท้องมังกรยกไปเบิดสุดโตเลยพอว่า ทรงลูกดีหลายว่าสั่น เก็บไปไว้พอได้ ไปใส่สายอื่นน้ำครับปล่อยสายกันไปกล้วยมันจังจะตัวใหญ่เลือดบ่คิดครับ นี่ก็จะเป็นเราของคนนี้เข้า เลี้ยงนิดเมืองอุบล ปากเมืองอุบลเฮาครับเบิ่งครับบรรยากาศพอเพิ่นบริเวณ20 ไร่ครับ
ที่เมียสาวหน่อยออกรุ่นลูกเงินมงคลกับลูกพี่ดุยเนี่ย
ลูกจ้า ครับลูกเงินมงคลกับลูกบิ๊กอุ๋ยด้วยครับเด้อตอนนี้ท้องที่3ใหม่ก็ใส่เพิ่นใส่มังกรยกครับได้
ทีนี้เอามังกรอยู่
ครับที่นี่เป็นมังกรยกเพิ่นครับสภาพบรรยากาศโอ้ยดีหลายครับคนนี้เอง
มันสำคัญ
สุดยอดสุดยอด นี่นะครับกล้วยแต่บ่มีเสือกครับ ฝนก็สะพายไว้กับปล่อยยางกินหญ้าตามธรรมชาติครับบรรยากาศ มันนอกเข้า พอเพิ่นเป็นนักพัฒนาเด้อครับพี่น้องพอเพิ่นเป็นนักพัฒนาเคยประกวดควายแต่สมัยต้นๆ ของประเทศแหละครับถึงเริ่มการประกวด พอเพิ่นก็ได้นำสายพันธุ์ดีๆมาต่อยอดให้พัฒนาให้เทศบาลบ้านเฮาให้มีควายใหญ่เกิดครับ เป็นสุดยอดอีกขั้นหนึ่งครับของเมืองอุบลนะครับเด้อ
ร้านที่พูดเนี่ยเจ้าคน
ตัวนี้
อุ้ยตัวแม่น่ะย่างเทียมแม่น่ะพ่อแม่น่ะ
นี่ครับ ลูกบิ๊กอุยเพิ่นกับเทียมแม่นะครับเบิ่งที่ละครับ
แม่
พ่อเพิ่นก็ เป็นนักพัฒนานะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็จะมีพอพันธุ์3ตัวนะพอเนาะมีมังกรยกมีบิ๊กอุย
แม่นแม่ นี่มงคล
มีเงินมงคลนะครับผม สายเลือดนี่ชัดเจนนะครับ
สองพ่อเดียวเงินม่วน
ตัวนี้ก็ท้องเบิดแล้วครับนี่ตัวนี้ก็เป็นปีที่2ครับนำมาให้ไทบ้านเขาเบิ่ง พอเพิ่นก็เว้าอยู่ด้วยมากก็ย้อนงัวย้อนควาย
พออยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กิน
ว่าท่านด้วยอยู่หรอกว่าท่านจักว่าด้วยอยู่หรอก
บ่ทนด้วยดอกเงินก็ ใส่บ่ขาดมือเลยพี่น้องเลย
แต่พ่อได้ใส่ที่หรือเปล่า
เพราะตอนได้ใส่นะครับชีวิต
แต่ก่อน
ง่ายๆของพ่อเพิ่นเรียบง่าย
ขันบ่ท่านเลี้ยงกล้วยเนี่ยมัน บ่ท่านมาอยู่จุดนี้มันก็ดูมันร้อนเนาะ
ครับผมได้มาพ่อเพิ่นก็มีโอกาส
มันพอได้อยู่ได้หลายนะ
ได้ไปเข้าสนามนะครับพี่น้องได้นำ พ่อพันธุ์ ได้นำน้ำเชื้อ ได้นำสายพันธุ์ดีๆมาพัฒนาให้สู่แม่ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาอันพ่อครับ สุดท้ายนี่ ลูกก็มาเล่นมายามมากินข้าวบ้านพ่อก็แซ่บมีโอกาสเที่ยวหน้าก็จะได้มาถ่ายทำให้เบิดสุโต
ครับ
มื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับผม
ครับ